ความคืบหน้าล่าสุด นิมนต์สองพระจับเท็จคดีชมพู่ พยานย้ำ เงื่อนเวลาไม่ตรง ยืนยันลุงพลอยู่บ้านตอนเด็กหาย กรณีการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ แห่งหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งขณะนี้เวลาผ่านมาเนิ่นนาน แต่สังคมยังคงไม่ได้ข้อสรุปทางคดี กับคำถาม ใครฆ่าน้องชมพู่กระทั่งล่าสุด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จ ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งประทุมธานี โดยก่อนหน้านี้บุคคลสำคัญอย่างชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน รวมถึงนายอนามัย พ่อของน้องชมพู่ นางสาวิตรี แม่ของน้องชมพู่ น้องสดิ้ง พี่สาวของน้องชมพู่ถูกเชิญมาเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ สอบปากคำสัมภาษณ์ ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จ น้าต่าย น้าเสริม น้าแต่ และน้าฝน กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ เจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ ได้เชิญตัวบุคคลสำคัญในคดี อีกจำนวน หก คนประกอบด้วย พระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก พระสุรัตน์ ธิระวชิโร หรือครูบารัตน์ พ่อแบม นางดอน และเด็กชายก๊วยเจ๋ง ลูกชายน้าเสริม รวมถึงนางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูม โดยพาเดินทางมายังศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จ ในวันที่ สิบแปด มกราคม โดยพยานกลุ่มนี้ถือเป็นพยานสำคัญที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไป พระอาจารย์บุญมาซึ่งเป็นพยานที่เคยให้การกับตำรวจ กล่าวยืนยันว่าช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมา อาตมาได้เจอกับลุงพล บนวัดถ้ำภูผาแอก ขณะที่ลุงพลนั้นขึ้นมารับพระครูบารัตน์ ตอนนั้นได้ยินลุงพลพูดว่าเกือบไม่ได้ไปส่งพระ เพราะหลานหาย โดยพระอาจารย์บุญมายังยืนยันในคำให้การเดิมที่เคยให้กับตำรวจไว้ และไม่ได้รู้สึกว่ากังวลที่จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งนี้ตำรวจยังได้ไปนิมนต์พระครูบารัตน์ พระที่ลุงพลไปส่งในวันที่น้องชมพู่หาย เพื่อนำไปเข้าเครื่องจับเท็จ ด้วยอย่างไรก็ตาม การที่ตั้งข้อสังเกต กลุ่มพยานที่ตำรวจจะนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ เป็นกลุ่มพยานที่เคยให้ข้อมูลเชื่อมโยงถึงลุงพล อีกทั้งบางส่วนในจำนวนนี้ยังเคยถูกลุงพลต่อว่าในลักษณะที่ให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง แต่ทั้งหมดก็ยังยืนยันในคำให้การเดิมมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุด สิบแปด มกราคม ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี เป็นไปด้วยความสงบ มีผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักมาปักหลัก รอหน้าอาคาร ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยทีมข่าวได้รับรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเชิญพยานทั้งหกเข้าเครื่องจับเท็จ โดยใช้เวลาทั้งหมด สาม วัน แบ่งออกเป็นวันละสองคน วันแรกเป็นคิวของพระอาจารย์บุญมา โดยเจ้าหน้าที่จะถามคำถามที่เกี่ยวกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป แล้วมีการพูดถึงการที่พระอาจารย์ได้ยินว่าลุงพลพูดว่า หลานสาวหายตัวไปในเวลาประมาณ สิบนาฬิกา และครูบารัตนั้นในประเด็นคล้ายกันเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ลุงพลขับรถไปรับที่วัดภูผาแอก ซึ่งพระทั้งสองรูปได้ถูกพาตัวเข้าศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี พร้อมทั้งตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเวลา เก้านาฬิกา วันที่สอง พยานที่จะเข้าเครื่องจับเท็จได้แก่พ่อแบมในประเด็นที่เคยเห็นลุงพลเดินอยู่บริเวณสวนยางในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาและนางส้มโอนางสมมติ พยานสำคัญผู้เห็นลุงพลในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป วันสุดท้ายคือนางดอนพยานคนสำคัญผู้ที่เคยเห็นลุงพลบนวัดถ้ำภูผาแอกและเด็กชายก๊วยเจ๋ง ซึ่งจะถามเกี่ยวกับช่วงเวลาในตอนเช้าที่อยู่กับน้องชมพู่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ผบตร.เผยผลจับเท็จคดีน้องชมพู่ออกสัปดาห์นี้เชื่อคนทำผิดนอนไม่หลับ ผบตร.เผยความคืบหน้าการสืบสวนคดีน้องชมพู่ว่าล่าสุดผลยังไม่ออกมาต้องรอฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ สองถึงสาม ท่านก่อน คาดว่าเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ยันตำรวจทำงานรอบคอบ เชื่อคนทำผิดคงนอนไม่หลับแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.กล่าวถึงความคืบหน้าการติดตามการจับกุมคนร้ายในคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายตัวจากบ้านในหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก่อนจะพบเป็นศพเปลือยอยู่ในป่าบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ สอง กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ว่าฝ่ายสืบสวน แจ้งว่า ผลอย่างเป็นทางการของการนำผู้ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีเข้าเครื่องจับเท็จยังไม่ออกอย่างไรก็ตาม เมื่อผลออกมาอย่างเป็นทางการยังต้องมีการแปลผลและฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อย สองถึงสาม ท่าน คาดว่าจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ผบตร.ยังกล่าวด้วยอีกว่าสำหรับการแปลผลเรื่องพวกนี้น่ะ ต้องเอาทฤษฎีมาตั้งก่อนจากนั้นเอาข้อเท็จจริงที่ได้จาก การตรวจมาประยุกต์ไปตามทฤษฎี แต่ต้องฟังหลักฐานอื่นประกอบ ไม่ใช่จะจบแค่เครื่องจับเท็จ เราต้องฟังผลจับเท็จจริงของทุกคน ไม่ใช่แค่ของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของเครื่องจับเท็จสามารถนำมาเป็นพยาน ใช้ในชั้นศาล แต่ต้องฟังเหตุผลอื่นประกอบด้วย ตนทราบว่าสังคมตามติดอยู่ ตำรวจก็ทำด้วยความรอบคอบ ต้องมีพยานหลักฐานแน่นหนา ไม่ให้ผู้ต้องหานั้น ดิ้นหลุดได้ในชั้นศาลอย่างที่บอกว่าคนทำผิดอะไรก็รู้อยู่แก่ใจคงนอนไม่หลับอยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าอีกส่วนหนึ่งนะครับโป๊ะแตกตะเคียนบ้านลุงพลกลายเป็นไม้มะค่าชาวบ้านกกอกเผยรู้มานานแล้ว สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเดินทางมาที่ศาลข้างบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเพื่อเข้ามาตรวจสอบท่อนไม้ ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีหลังจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมร้องเรียนให้เข้าตรวจสอบท่อนไม้ดังกล่าวจากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันว่าไม่ใช่ตะเคียนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามทีมข่าวสอบถาม คนหมู่บ้านกกอกนะครับรายหนึ่งเปิดเผยว่าท่อนไม้ดังกล่าวเคยอยู่ในที่ดินของตนซึ่งอยู่ห่างจากบ้านลุงพลห้าร้อยเมตร โดยยืนต้นตายมานานแล้วจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกน้ำป่าพัดลงมาอยู่ในคลองข้างบ้านลุงพล ต่อมาปรากฏว่าเป็นข่าวดังในปี หกสาม มีการนำไปให้ผู้คนกราบไหว้บูชาขอโชคลาภบอกเป็นต้นตะเคียนซึ่งแท้จริงแล้วมันคือไม้มะค่า ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลเปลี่ยนไปจับไมค์ขู่ทำร้ายร่างกายนักข่าว AMARIN TV พบลุงพลแย่งไมโครโฟนและพยายามขู่ทำร้ายร่างกายนักข่าว AMARIN TV ระหว่างกองทัพสื่อรุมให้สัมภาษณ์แถมยังขู่นักข่าวห้ามถ่ายไม่เช่นนั้นจะแจ้งความ พบปมขัดแย้งมีหลายอย่างทั้งเรื่องของเงินบริจาคค่าเทปูนสำนักสงฆ์ที่รู้กันกับยูทูบเบอร์รวมถึงความขัดแย้งกับหมอปลา สิบเก้า มกราคม เฟซบุ๊ก ของภูริพาตลาของนายภูริพัฒน์บุญนิน ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐทีวีโพสต์คลิปวิดีโอขณะที่กองทัพสื่อมวลชนนั้นกำลังสัมภาษณ์ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตโดยสัมภาษณ์ที่ศาลพญานาคข้างบ้านลุงพล บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารปรากฏว่าระหว่างนั้นนายชัยพลได้จับไมโครโฟนของสถานีโทรทัศน์ช่อง AMARIN TV ที่เคยทำข่าวโปรโมทลุงพลและกล่าวว่าช่องไหนขอจับหน่อยขอถือหน่อยและพยายามแย่งไมโครโฟนจากนายณภัทร ปราณีตพลผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่อง AMARIN TV แต่ผู้สื่อข่าวได้ยื้อแย่งไมโครโฟนทำให้ลุงพลนั้นไม่พอใจถึงกับพูดว่าให้ผมถือหน่อยช่องนี้เป็นอะไร แล้วตบบ่าผู้สื่อข่าว ขณะที่ผู้สื่อข่าวกล่าวว่าอย่าทำร้ายผมเลยครับผมมาทำหน้าที่สื่อจากนั้นลุงพลได้เข้าล็อกคอผู้สื่อข่าว ทำท่าคล้ายจะทำร้ายร่างกาย ก่อนจะแยกตัวออกมาแล้วเดินกลับไปที่บ้านผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมต้องให้ผมหยุดพูดครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับอีกคลิปหนึ่ง หลังจากที่ลุงพลกำลังเดินออกไปจากกองทัพสื่อมวลชนปรากฏว่าระหว่างที่ผู้สื่อข่าวตามถ่ายภาพอยู่นั้นบรรดายูทูบเบอร์ที่ทำข่าวเกาะติดชีวิตลุงพลได้พยายามเข้ามาปกป้องลุงพล ส่วนลุงพลชี้หน้าผู้สื่อข่าวที่กำลัง ถ่ายภาพและ กล่าวว่าพี่มาถ่ายขออนุญาตผมหรือยังห้ามถ่ายถ้าพี่ถ่ายผมน่ะจะแจ้งความพี่นะผู้โพสต์วิดีโอคลิประบุว่า ให้สังคมตัดสินพิจารณาเอาเองว่าการกระทำแบบนี้เหมาะสมหรือไม่บ้านกกอกเซฟน้องฟ้า AMARIN TV โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนั้นถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับจากประชาชนในโลกออนไลน์คนแรกบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณเลือกตั้งแต่เริ่มต้นต้องปรับสภาพและยอมรับมันให้ได้ทุกอย่างมีทั้งด้านดีและด้านลบพูดสิ่งที่ควรพูดทำสิ่งที่ควรทำอย่าทำก่อนแล้วแก้ตัว ก่อนทำน่ะต้องคิดไตร่ตรองว่าควรหรือไม่ ควรสร้างพญานาคเป็นตัวตัวยังระงับโทสะตัวเองไม่ได้เลยนะนี่หรือผู้มีบารมี ถัดมานะครับบอกว่าใครบริจาคอะไรไปให้บ้างเอ่ย ถัดมานะครับบอกว่าเทวดาพลไม่ชอบตั้งแต่แรกลืมตัวถัดมานะครับบอกว่าพฤติกรรมคล้ายประยุทธ์ความเห็นส่วนตัวนะฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าดังและลืมตัววัวลืมตีนถัดมานะครับบอกว่าพลแปลงร่างฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าถ้าสื่อไม่ทำข่าวน่ะลุงจะดังเหมือนทุกวันนี้หรือเปล่านะมีใครจะรู้จักลุงพลไหมเบาได้เบาเถอะ